เนื้อผ้าคอตตอนเนี่ยเป็นผ้าใยธรรมชาติ ซึ่งตอนนี้เนี่ยนิยมกันทั่วโลก เพราะว่าเขาจะรักษาสิ่งแวดล้อมนะคะ ยิ่งต้องการเท่าไหร่ยิ่งหายากเท่านั้นมาม่านำมาเนี่ยนะทั้งหมดมี3สี สีนี้เนี่ยจะออกสีฟ้าใสกว่า ส่วนตัวนี้เนี่ยนะคะจะออกอมน้ำเงินกว่า เกือบจะสีเดียวกัน แต่เชื่อไหมว่าลูกค้าซื้อ3ตัว ซึ่งคอตตอนเนี่ยมาม่าเน้นเลยว่าคอลเลกชันเนี่ยมีคอตตอนเนี่ยทุกแบบเลยนะคะ ถ้าเผื่อว่าท่านที่ชอบใยธรรมชาติชอบคอตตอนเนี่ยคอลเลกชันนี้ไม่อยากให้พลาด เป็นแนวของญี่ปุ่นที่เวลาเขาทำเนี่ยเครื่องจักรเขาเนี่ยจะทันสมัยแล้วเครื่องจักรกับสีเขาจะอย่างดี เวลาเราใส่ซักก็ไม่ต้องกลัวซีดง่ายนะคะ ซักง่ายแห้งไวรูปทรงสวยนะคะ หลายๆท่านนี่นึกว่าเฉพาะชุดไทยหรือว่าเฉพาะชุดลูกไม้นะคะ หรือชุดราตรีเท่านั้นที่จะทำแขนอย่างนี้ได้นะคะ มันธรรมดาธรรมดาเนี่ยเราอยากจะใส่เนี่ยเราจะใส่ได้ไหมมาทำมาให้ดูเลยว่าใส่เข้ามาแล้วสวย สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่รักทุกท่านนะคะ พบกันอีกแล้วนะคะมาม่ามิกิโกะค่ะ กดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้มาม่าด้วยนะคะ วันนี้มาม่ามาแนวใหม่ใช่ไหมคะ บอกเจอมาม่าทีไรเด็กลงทุกที เอ๊ะมาพูดไปเองหรือเปล่า <laughs> คือตอนนี้นะคะมาม่ามั่นใจเลยว่าสินค้าที่ม่านำมาเนี่ยนะแบบทันสมัยมาก ผ้าเนื้อดีลายเก๋ รูปทรงใส่แล้วสาวขึ้น ผ้าตัวนี้เป็นผ้าคอตตอน จะหาผ้าคอตตอนแล้วลายสวยๆอย่างเงี้ยหาไม่ได้ หายากมากเลยนะคะ อันนี้เรากว่าจะจับจองนะ อันนี้ซื้อจากเมืองนอกเป็นผ้าญี่ปุ่นนะคะ กว่าจะได้มาเนี่ยโอ้โหต้องรอกันนานเลย เพราะว่าเราจะต้องสั่งพิมพ์เป็นพิเศษ เป็นลายที่สวย เป็นลายเชิงเนี่ยนะคะ แล้วเชิงที่เราตัดเนี่ยนะคะ เราเอาเชิงเนี่ยอยู่ข้างบนอย่างเงี้ยใส่แล้วจะดูโดดเด่นมีสง่า เนื้อผ้าคอตตอนเนี่ยเป็นผ้าใยธรรมชาติ ซึ่งตอนนี้เนี่ยนิยมกันทั่วโลก เพราะว่าเขาจะรักษาสิ่งแวดล้อมนะคะ ยิ่งต้องการเท่าไหร่ยิ่งหายากเท่านั้นมาม่านำมาเนี่ยนะทั้งหมดมี3สี สีที่ม่านำมาเดี๋ยวม่าจะให้เห็นเลยว่ามี3สีสีอะไรบ้างท่านผู้ชมเห็นจะต้องชอบแน่นอน ข้อที่1นะคะ เนื้อผ้าใส่สบาย ผ้าคอตตอนทั่วไปเวลาซักแล้วเนี่ยจะรีดยาก แต่คอตตอนของญี่ปุ่นเนี่ยเนื้อเขาจะดีจะละเอียดเส้นได้เขาจะละเอียด เวลาเราซักเนี่ยนะคะ เราสลัดตากนะคะแทบจะไม่ต้องรีดก็ใส่ออกมาเป็นอย่างนี้แล้ว แล้วรูปสีสันเนี่ยนะคะ ก็คือข้างบนเป็นสีแดง ยังไงก็ตามจะถูกจะแพงต้องมีแดงไว้ก่อน แดงเนี่ยอมส้มนิดหนึ่งนะคะ ไม่ได้แดงอมดำ แล้วก็ตัดสีด้วยสีน้ำเงินนะคะ แล้วก็เป็นสีเบจพร้อมลงมาถึงตรงชายเสื้อเนี่ยนะคะ ก็เป็นสีนวลอย่างนี้ ท่านผู้ชมเวลาใส่เสื้อเชิ้ตเนี่ยจะดูทะมัดทะแมง เสื้อเชิ้ตของมาเวลาใส่แล้วเนี่ยจะกำลังดี คือไม่ ไม่แข็งไปแล้วก็ไม่นิ่มไปกำลังสวย การเจาะกระดุมของมาม่าก็เช่นกัน นั่งแล้วไม่ต้องกลัวโหวนะคะ จะเนียนเรียบสวยแล้วลายอย่างเงี้ยเวลาใส่ไปถ่ายรูปกับใครๆน่ะเราจะต้องโดดเด่นอย่างแน่นอนด้วยสีสันนะคะแล้วมาใส่มาพร้อมกับกางเกงนะคะ เป็นกางเกงยีนของผู้ใหญ่ กางเกงยีนทั่วไปมันจะต้องรัดติ้วจะต้องอึดอัดนะคะ แต่กางเกงยีนของมาม่าใส่เนี่ยใส่สบาย สามารถยกเท้ายกแข้งยกขาได้สบายค่ะ แล้วก็มีกระเป๋าข้างหน้าให้2ใบนะคะส่วนกางเกงสวยขนาดนี้สามารถใส่กับเสื้อเนี่ยนะคะได้ทุกแบบ เดี๋ยวมาจะดูว่ามีสีอะไรบ้างเดี๋ยวแม่หยิบให้ดูนะคะ ที่ใส่อยู่สีแดงนะคะ ตัวที่ ถ้าฝั่งมาม่าเขาเรียกมือขวานะคะ ฝั่งขวามือเนี่ยนะคะ ออกสีฟ้า ฝั่งซ้ายมือออกสีน้ำเงิน ออกสีเข้มกว่า สีนี้เนี่ยจะออกสีฟ้าใสกว่า ส่วนตัวนี้เนี่ยนะคะ จะออกอมน้ำเงินกว่า เกือบจะสีเดียวกัน แต่เชื่อไหมว่าลูกค้าซื้อ3ตัว เพราะว่าชอบลาย เวลาเรามองจากในจอในกล้องเนี่ยนะคะ อาจจะคล้ายกันแต่ของจริงเนี่ยไม่คล้าย สีนี้ออกเข้มกว่านิดนึงนะคะแต่ท่อนล่างเนี่ยเป็นสีกรมท่า นะคะ ส่วนตัวเนี้ยท่อนล่างเป็นสีน้ำเงิน ส่วนตัวที่มาม่าใส่อยู่ท่อนล่างนี่เป็นสีเบจสีครีม ถามว่าสามสีนี้ใครสวยกว่ากัน ถ้าเป็นผู้หญิงแล้วก็เข้าประกวดน่ะ กรรมการต้องหนักใจแน่เลยว่าจะเลือกสีไหนดี อยากจะให้ซื้อ3สีเลย ตัวละเท่าไหร่ 2,000 บาท ผ้าคอตตอนเนื้อสวยๆ ลายสวยๆ pattern ดีๆเนี่ย 2,000 บาทเนี่ยนางการตัดเย็บ ระดับส่งออกนะคะ เราทำให้แบรนด์เนมหลายแบรนด์นะคะ ที่ส่งทั่วโลก เพราะฉะนั้นฝีมือเนี่ยการวางเนี่ยนะไม่ว่าด้านหลังนะคะ ด้านหน้าสวยเป๊ะ สวยเนียน ไม่ว่าจะเป็นแขนนะคะ ไม่ว่าจะลำตัวเนี่ยจะตรงกันเป๊ะอย่างนี้เวลาใส่ขึ้นมาก็จะเหมือนกับตัวสีแดงเลยค่ะ ลายจะเรียงกันอย่างนี้เลย อย่าพลาดนะคะ 3สีนี้ถามว่าท่านอยากจะซื้อสีใดสีหนึ่งก็ได้ หรือจะซื้อ2สีก็ดีนะคะ แต่ถ้าซื้อ3สีมันว่ายิ่งดีกว่านะคะ ลองดูนะคะแต่มีอีกลายนึงไม่ใส่ให้ดูนะคะ อยากให้ซื้อเช่นเดียวกันค่ะ รอสักครู่นะคะ ลายนี้ก็สวยนะคะ ลายนี้พื้นเนี่ยนะคะ เป็นฟ้ากรมท่า เป็นลายที่ยอดนิยมนะคะ เป็นลายแบบว่าคล้ายๆกับเป็นลายสมอนะคะ ลายที่เขา เป็นเกลียวเชือกนะคะ แล้วก็เป็นลายที่กำลังนิยมคิดกันมากๆ เป็นลายเกลียวเชือกเป็นสมอนะคะ เป็นลักษณะเหมือนกับว่าอยู่ใต้ท้องทะเลนะคะ ทั้งสีสันทั้งแบบผ้าแล้วก็ทั้งเนื้อผ้าเนี่ยนะคะ ใส่สบาย ตัวนี้ก็เช่นกันเป็นคอตตอนนะคะ ซึ่งคอตตอนเนี่ยมันเน้นเลยว่าคอลเลกชันเนี่ยมีคอตตอนเนี่ยทุกแบบเลยนะคะ ถ้าเผื่อว่าท่านที่ชอบใยธรรมชาติชอบคอตตอนเนี่ยคอลเลกชันนี้ไม่อยากให้พลาด รูปทรงกำลังดี รุ่นนี้มาทำ2ไซส์นะคะ ไซส์ M กับไซส์ L ไซส์ M เนี่ยนะคะ เป็นไซส์เขาเรียกว่าไซส์ oversize อะไซส์เล็กไซส์ 42 ลงมา อกนะคะ 42 ลงมา แต่ถ้าคนที่ 42 ขึ้นไปให้ใส่ไซส์ L ได้ถึง 46 เป็นเสื้อไม่เข้ารูป แต่เวลาใส่เข้ามาแล้ว shape คงสวยอยู่นะ ไม่อึดอัดสบาย วงแขนไม่ต้องกลัวรัดตึงนะคะสำหรับคนที่วงแขนเนี่ยมีเนื้อเยอะนะคะ แต่เสื้อผ้าแล้วกลัวรัดตึง เสื้อตัวเนี้ยตอบโจทย์นะคะ แล้วก็เป็นปกเสื้อที่น่ารักมากนะคะ เป็นแบบที่ basic ใส่ได้ตลอดกาลนะคะ ทรงเสื้อเราก็จะทำแบบไม่รุ่มร่าม เพราะว่าถ้าคนที่รูปร่างใหญ่เนี่ยอยากจะใส่เสื้อผ้ายังไงก็ตาม ให้ดูกระทัดรัด ให้ดู safe ที่สุดนะคะ ให้ดูตัวเล็กที่สุด ตัวนี้จะตอบโจทย์นะคะ แล้วเราก็จะมีผาด้านข้างให้สำหรับตัวนี้นะคะ เนื้อผ้าดีใส่สบาย ซักเสร็จนะคะบิดเสร็จสะบัดนะคะ ตากใส่ใบแขวนแห้งปุ๊บจะรีดก็ได้ไม่รีดก็ได้ใส่ได้ทันที ระหว่างที่ใส่ตั้งแต่เช้าจรดเย็นเนี่ยนะคะ คุณจะมีความสุขกับเสื้อตัวนี้ เพราะว่าใส่แล้วเนี่ยไม่ร้อนไม่อึดอัดเหงื่อก็คือถูกระบายออกไปหมด เพราะเป็นผ้าใยธรรมชาติ คู่กับกางเกงตัวนี้ได้เลยนะคะ กางเกงตัวนี้เนี่ยคล้ายๆกับยีน แต่เป็นผ้าเนี่ยนะมีผสมสแปนเน็ตนะคะ ใส่แล้วมันยืดได้นิดหน่อยนะคะ กางเกงถ้าตัวนี้ใครได้ใส่เนี่ยนะจะติดใจวัดที่เอวนะคะ จะถามว่าจะซื้อกางเกงจะต้องวัดยังไง วัดที่เอวอย่างเดียวสะโพกคุณไม่ต้องห่วงนะเพราะสะโพกยืดหยุ่นได้ กางเกงเราคนที่รูปร่างใหญ่ 36 นิ้วเอวเนี่ยนะคะ หาซื้อเสื้อผ้าไซส์ L กางเกงนี่ยาก แต่มาม่าไม่ทำรับรองว่าใส่สวยราคาเลยคะ 2,000 บาทเช่นเดียวกันกับเท่ากับเสื้อ ทั้งชุดนี้ 4,000 บาท คิดดูว่าผ้าคอตตอนอย่างนี้ตัวเดียวคุณไปหาซื้อ 4,000 บาท คุณยังหาซื้อไม่ได้นะคะ แต่ว่านี่คุณได้ทั้งชุดสวยๆอย่างนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ไม่มีปกนะคะ หลายท่านบอกว่ามีเสื้อไม่มีปกไหมสไตล์วัยรุ่นอ่ะเพราะว่าสไตล์วัยรุ่นอ่ะมีปกนะหลายตัวซื้อหลายตัวแล้วอยากจะได้มีปกตัวนี้ตอบโจทย์เลย <coughs> เป็นคอปาดกึ่งเหลี่ยมตัวเหลี่ยมนิดๆปาดหน่อยๆเป็นคอเสื้อที่กำลังนิยมนะคะ คือใส่ขึ้นมาแล้วไม่ต้องกลัวอย่างมาม่าเนี่ยเป็นคนไม่ชอบใส่เสื้อคอกว้าง เพราะว่าช่วงอย่างนี้ช่วงหน้าอกของมาเนี่ยคือไม่มีคอลลาเจนมันก็จะทรุดแล้วมันก็จะมีรอยย่นนิดหน่อยมาพยายามใส่เสื้อปิดๆตัวนี้ใส่ขึ้นมาแล้วปิด ไม่เห็นจุดบกพร่องเลยนะคะ ใส่ได้ค่ะ พอใส่ขึ้นมาแล้วกับสีสันนะคะ เป็นสีเหลืองสดนะคะ เป็นเหลืองคู่กับน้ำตาล ซึ่งเป็นสีที่คู่สีที่สวยที่สุด ถ้าพอเราใส่ขึ้นมาแล้วทำให้เราเนี่ยดูสดใสทำให้เราดูสดชื่น เป็นผ้าคอตตอนเนี่ยนะคะ ที่เป็นเนื้อผ้าสีสดๆเนี่ยพิมพ์แทบไม่ได้คอตตอนเราสังเกตนะจะเป็นสีอ่อนๆสีนวลๆซะมากกว่า แต่ถ้าสีสดๆอย่างเงี้ยมันจะต้องเป็นผ้าที่มีเปอร์เซ็นต์ผสมนะคะถึงจะได้ แต่ถ้าเป็นผ้าใยธรรมชาติเนี่ยสีเข้มทำยาก แต่ตัวนี้ทำได้นะคะ คือเป็นแนวของญี่ปุ่นที่เวลาเขาทำเนี่ยเครื่องจักรเขาจะทันสมัยแล้วเครื่องจักรกับสีเขาจะอย่างดี เวลาเราใส่ซักก็ไม่ต้องกลัวซีดง่ายนะคะ ซักง่ายแห้งไวรูปทรงสวยนะคะ โดยเฉพาะแขนเนี่ยผู้ใหญ่อยากใส่แขนเนี่ยนะคะ เป็นแขนพองตุ๊กตา แต่ไม่กล้าใส่เพราะกลัวผิดวัยมาปรับ pattern ให้เป็นแขนตุ๊กตาที่ผู้ใหญ่ใส่แล้วไม่ผิดวัยเสริมสร้างให้สวยขึ้นยิ่งกว่าเก่าอีกนะคะ เด็กวัยรุ่นเดี๋ยวนี้เขาก็ยังเอาแขนของมาม่าเนี่ยไปทำเสื้อวัยรุ่นใส่ ไม่ว่าจะด้านหน้าด้านหน้าด้านข้างด้านหลังเนี่ยสวยไปหมด ทรงเนี่ยเราทำแบบคล้ายๆกับทรง A มาแนะนำว่าถ้าเผื่อเราเป็นคนรูปร่างใหญ่นะคะ เราไม่อยากจะให้เน้นรูปร่างว่าเราอะมีส่วนบกพร่องตรงไหนตรงไหนใส่เสื้อ สไตล์ตรงนี้ดี เพราะข้อที่หนึ่งเนี่ยหน้าท้องใหญ่ก็ไม่รู้ เอวใหญ่ก็ดูไม่ออกนะคะ หน้าอกเล็กก็ไม่รู้ หน้าอกใหญ่ก็มองไม่เห็นคือใส่แล้วปรับรูปร่างให้สวย อย่างมาม่าเป็นคนรูปร่างนะอกเล็กหน้าท้องใหญ่เอวใหญ่ใส่เข้ามาแล้วเนี่ยดูเหมือนคนสัดส่วนดีนะคะเขาเรียกว่าเสื้อผ้าปรับรูปลักษณ์ปรับรูปลักษณ์จากคนไม่สวยปรับให้สวย จากคนไม่มาตรฐานใส่เข้ามาแล้วมาตรฐานทันทีเลยค่ะคือใส่กับกางเกงยีนก็ได้กางเกงน้ำตาลกางเกงฟ้ากางเกงเหลืองกางเกงส้มได้หมดนะคะ ในตู้คุณมีกางเกงที่มีอยู่สีอะไรก็ตามแต่หยิบใส่กับเสื้อตัวนี้ได้เลยค่ะ สวยงามค่ะ ท่านผู้ชมค่ะ เสื้อตัวนี้เนี่ยนะคะ เป็นเสื้อ oversize ที่สวยมากเลยนะคะ นอกจากสีสันสวยแล้วแบบก็น่ารักมากมากๆนะคะ หลายๆท่านนี่นึกว่าเฉพาะชุดไทยหรือว่าเฉพาะชุดลูกไม้นะคะ หรือชุดราตรีเท่านั้นที่จะทำแขนอย่างนี้ได้นะคะ วันธรรมดาธรรมดาเนี่ยเราอยากจะใส่เนี่ยเราจะใส่ได้ไหมมาทำมาให้ดูเลยว่าใส่เข้ามาแล้วสวย สวยมากเลยไม่ได้สวยธรรมดานะคะ สวยสดใสสวยน่ารักนะคะ สีสันคิดดูว่าเป็นม่วงอมชมพูเนี่ยนะคะ แล้วก็มีแดงผสมด้วยเนี่ยเข้ากันอย่างเหมาะเจาะเหลือเกิน คือสีที่ ให้ออกมาแล้วออกมาด้วยดอกไม้นะคะ ด้วยการวาง pattern ด้วยการวางแขนเสื้อเนี่ยค่ะเราวางลายได้ดี แล้วทุกๆชิ้นเนี่ยนะคะ ของตัวเสื้อเราก็จะมีช่อดอกไม้สวยๆอยู่ตรงนี้พอดีพอดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่อสีเขียวนะคะ ช่อสีขาวนะคะ หรือว่าช่อสีแดงตรงเนี้นะคะ ทุกตัวจะเป็นแบบนี้หมดนะคะ แล้วพอใส่เข้ามาคิดดูว่า อ่อนช้อยอ่อนหวานน่ะซึ่งเป็นผ้าคอตตอนน่ะไม่มีใครกล้าทำอย่างนี้นะคะ แต่เราอยากใส่อ่ะจะทำยังไงมาจัดให้เลย ใส่เข้ามาแล้วใส่สบาย นอกจากจะผ้าใส่สบายแล้วรูปแบบเนี่ยนะลมโกรกดีใส่ไม่ร้อน แขนก็ไม่โปเราจะยกแขนยังไงก็ไม่โปนะคะ ลมโกรกใส่สบาย แล้วเสื้ออย่างนี้เวลาคุณใส่ถ่ายรูปขึ้นมานะโอ้โหเด่นเด่นไปที่สุดเลยนะคะ วันทำงานของเราวันธรรมดาธรรมดาคุณสามารถใส่เสื้อผ้าท่อนล่างเนี่ยได้ง่ายมากเลย คุณจะใส่กับกางเกงยีนตัวนี้ก็ได้ของมาม่านะคะ แต่กับกางเกงดำม่วงเขียวชมพู ขาว แดงส้มทุกสีในตู้คุณนะ มีกางเกงกระโปรงจับใส่กับเสื้อตัวนี้สวยหมดแต่นี่เราดูครบถ้วนแล้วนะ ซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าลืมนะ กดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้มาม่านะคะ ข้อสำคัญโทรมาสั่งเดี๋ยวนี้เลยนะช้าหมดจริงๆ ไม่อยากให้อดนะคะ อยากให้ได้ทุกท่านค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ